Lamour Cafe Bar and Restaurant นะคะ จะสังเกตเห็นว่าเขามีไฟร้านตัดผมด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาเป็นร้านทำผมด้วยนะคะ ร้านเปิด สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มนะคะ นี่คือทางเข้าร้านด้านหน้านะคะ เราสามารถเข้าด้านข้างได้ด้วยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ นี่ก็มีที่นั่งทั้ง outdoor ทั้ง indoor นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สองที่ค่ะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ Welcome to Lamu ระวังนะคะ ระวังพื้นนะคะ
ค่ะ
หนูจ๋าหนูชอบบริเวณนอกร้านหรือว่านั่งกันในห้องกระจก หรือจะไปในตัวบ้านดีเอ่ย
ตรงไหนไฮไลท์
ไปเดินดูกันก่อน
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ป๋อมพาทัวร์ก่อน
มาครั้งแรก
พี่ป๋อมพาทัวร์ก็จะมีโต๊ะข้างนอกตรงนี้ยังว่างสองตัวแต่อันนี้มีเจ้าของนะ
เชิญค่ะได้ได้เลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีตรงนี้ริมหน้าต่างนั่งเก๋ๆ
ค่ะ
แบบ cafe hopping มากเลยนะตรงนี้นะ
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีในบ้านเนาะ
ค่ะ โอเค แล้วก็ในบ้านตรงนี้
ค่ะ
มีชั้นเดียวใช่ไหมคะ
ชั้นบนเป็นซาลอน
อ๋อชั้นบนเป็นซาลอน
ใช่แล้วผมพวกเราก็เลยดูสีสันฉูดฉาด
อ๋อสวยงาม
ตรงนี้จะเป็นห้องโถงเหมือนล็อบบี้ในโรงแรมเล็กๆ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็มีด้านหลัง
ตอนนี้เราเข้ามาที่ร้าน Lamour Cafe นะคะ ที่นี่สวยมากเลยอะค่ะ อาคารสีเหลืองอร่าม ข้างในเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีที่นั่งนะคะ แล้วก็ส่วนชั้นสองเนี่ยเป็นคาเฟ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ พนักงานที่นี่จะเฟี้ยวอย่างนี้เลยนะคะ
คน take order แล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ พนักงานเขาบอกว่าทุกคนก็จะผมสวยงามนะคะ เพราะว่าเขามีซาลอนชั้นสองนะคะ นี่นะคะ จะมีส่วนที่นั่งที่เป็น outdoor นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ พอดีวันนี้ฝนลงเม็ดนิดหน่อยนะคะ เราก็เลยไม่ ไม่ได้นั่งตรงนี้นะคะ นี่ต้นไม้ใหญ่นี่คือ แอนคือต้องมาก่อนบ้านแน่ๆนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่มาก ตรงนี้นะคะมีเรือนกระจกนะคะ นี่คือภาพรวมจากหน้าร้านนะคะ อาหารเนี่ยเขามีเยอะมากเลยนะคะ แต่พอดีวันนี้เต้ากับพี่ต่อยเรามาทานของหวานกันนะคะ ทานกาแฟทานของหวานนะคะ แต่ของคาวเขาก็เยอะมากๆค่ะ ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ แต้วก็แน่นอน chocolate lover แล้วก็สั่งเป็นโกโก้เย็นนะคะ แล้วก็ส่วนของพี่ต่อยก็เป็นอเมริกาโน่ร้อนนะคะ เขาให้ dark chocolate มาด้วย สงสัยจะเสร็จโจร แล้วก็ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตลาวานะคะ ก็เขาบอกว่าจะหวานนิดนึง ก็เสิร์ฟคู่กับไอติมวานิลานะคะ แล้วก็ผลไม้ค่ะ นะคะ พื้นที่ร้านทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ มีมุมให้นั่งหลายมุมนะคะ ตามสะดวก แต่ว่าวันที่อากาศไม่ชื้นไม่เย็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีการเปิด เอ่อ ไอน้ำนะคะ มันก็จะมีให้ดูเป็นเหมือนป่าดิบชื้นเล็กน้อยนะคะ เหมือน rain forest อะไรพวกนี้นะคะ ตรงนี้คือโต๊ะที่ เรานั่งกันนะคะ วันนี้มีละอองฝนลงมาเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเขาก็จะ กางร่มให้ นี่คือคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ ที่ต้องอยากจะแนะนำให้คนได้มากันนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็มีในส่วนของคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีซาลอนด้วยนะคะ มีสไตลิสต์อยู่หลายคนนะคะ เขาก็จะมีลูกค้าประจำอยู่ ซึ่งเอ่อตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่เส้นทางหลังมอชอนะคะ เข้ามาทางเส้นเดียวกับวัดอุโมงค์นะคะ เลยเข้ามาสักนิดนึงอะค่ะ ก็จะถึงนะคะ มีลานจอดรถด้านหน้าด้วยนะคะ วันนี้เรามาแวะที่ วัดเจดีย์หลวง วรมหาวิหารนะคะ เชื่อหรือไม่ว่าในวัดเนี่ยมีร้านกาแฟด้วยนะคะ วันนี้เรา ตั้งใจว่าจะมาทานกาแฟ ในวัดเจดีย์หลวงกันค่ะ โอเค เรามาถึงร้านกาแฟแล้วนะคะ ร้านกาแฟชื่ออารักษ์นะคะ แต่สะกดเหมือนอารักษาเนี่ยนะ ด้านนอกนะคะ เป็นอย่างนี้ นั่งด้านนอกนะคะ เขาทำดีนะคะ ดูตั้งใจทำมากเลยนะคะ ด้านหลังร้านกาแฟก็จะมี เป็นคลองน้อยๆนะคะ อยู่ภายใต้ต้นไทรใหญ่มากๆค่ะ ใหญ่มากๆเลย เนี่ยค่ะ ก็จะมีน้ำเขาก็อุตส่าห์เปิดน้ำน้ำมันไม่ใสนะคะ แต่ว่าก็โอเค ได้ยินเสียงน้ำก็รู้สึกผ่อนคลาย ตรงนี้มีกุฏิอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเรือนของ ร้านกาแฟอารักษ์นะคะ ทั้งเรือนเลยสวยงามดีนะคะ เขามีความตั้งใจสร้างนะคะ แล้วก็เป็นศิลปะแบบล้านนาด้วยนะคะ เพื่อให้กลมกลืนกับวัดแล้วก็ภาพทั้งหมด ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกัน
แล้วสั่งโกโก้เย็น แล้วก็เค้กช็อกโกแลตนะคะ ส่วนพี่ต่อยก็เหมือนเดิม อเมริกาโน่ร้อน อร่อยไหมคะพี่ โอเคนะ เค้กที่นี่นะคะ เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับผลไม้สดด้วยนะคะ
เรานั่ง จิบกาแฟเนี่ย ก็เห็นวิวเจดีย์ด้วยนะคะนี่ ตรงนี้ก็คือส่วนของร้านกาแฟที่เราเพิ่งทานนะคะ แล้วก็นี่คือเจดีย์นะคะ แพนกล้องมาตรงนี้นิดนึงนะคะ มีกุฏิมีน้ำ และมีอาคารห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่อาคารแบบ สวยงามมาก แบบมีความตั้งใจสร้างมากนะคะ ช่วงนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวน้อยนะคะมีแต่คนไทยก็เลยเอ่ออาจจะไม่ค่อย busy เท่าไหร่นะคะ และเมื่อเข้ามาข้างในห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ห้องน้ำในวัด เจดีย์หลวง เป็นห้องน้ำที่ถือว่าวิวดีด้วย